เชืช่อชงซงซงที่ร้องใจเอย,ใจเ,อยใจเรารวนรันดำพัสราใจดำใจดำจะทำท่าใจงูไม้ทำทางเหียมือพยมเย็นพยักจำปลายเดมนื่อนเริมยรำเฮยสเ